มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ มาลุ้นกันวันแรกครับ เริ่มกันที่รอบเช้าก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับฮั่งเส็งเช้าเปิดที่ลบนะครับ ศูนย์ศูนย์แปดสามสี่ ครับ เลขที่ผมวางท่านใดชอบนะครับ จัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ ฮั่งเส็งจับที่ลบนะครับ จับที่ลบ ถ้าขึ้นบวกก็ตัวใครตัวมันนะครับ เช้านี้ฮั่งเส็งผมชอบตัวเปิดครับ ผมว่า แปด กับ สี่ สี่ กับ แปด โอกาสหน้ามีหน้ามาครับ เช้านี้เด่นสุดที่จับได้คือ แปด ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด เลขที่ผมวางถ้าชอบจัดนะครับ ไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ เด่นสุด แปด ครับสามคู่ที่เล็งไว้ก็จะมี เจ็ด แปด หก สี่ หก สี่ เจ็ด แปด จับที่ลบนะครับ แปด แปด ห้า สี่ ห้า สี่ แปด แปด เก้า แปด สี่ สี่ เก้า แปด สี่ สี่ อันนี้เบิ้ลสองตัวเท่ากับหนึ่งหางเนาะ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สี่ โอเคครับ สี่ แปด แปด สี่ ติดไปด้วยนะครับ ไม่ได้ติดนะ เอานะ แต่ขี้เกียจพิมพ์นะครับ ก็มัดศูนย์เหมือนเดิมนะครับ เอาศูนย์จากตัวเปิดเนี่ย ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ครับ เช้านี้ฮั่งเส็งได้แนวนี้ครับ ก็ ลุ้นกันครับ สิบเอ็ดโมง ยังไงก็ รอประมวลผลเสร็จอะรอสรุปผลแล้วค่อยดีใจนะครับ เพราะหลังๆมาฮั่งเส็งก็เดี๋ยวคลาดเดี๋ยวเคลื่อนอยู่เนอะ <laughs> วิธีการออกผลก็ไม่แน่นอนครับ สวัสดีครับ